อ่ะ
ทวนทวนทวน
ไม่เป็นไร ดูได้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ร่วมด้วยช่วยกันเมื่อวานขนวันนี้แพ็ค ส่งนะคะด่วนเห็นไหม ทำงานกันอย่างรวดเร็ว
นั่นเด้
ไหน ไม่ค่อยแพ็คมัดไหนนี่
แพ็คอันใดก็เอาเออนี่
แพ็คทุกอย่างเลยตรงนั้น
ยกไปเลย คุณลังพี่แอน นี่เอานี่ไปน้ำเอาไป เออนั่นละคุณเจ้าก็นั่งข้างในแล้วก็ดันออกมาดันออกมา
โอ้นี่ไงเยอะแยะเลย ฮัลโหล มาแล้ว
ฮัลโหล
เมื่อกี้สวัสดีอันนี้ฮัลโหล
ทางไทยทาง
มีทั้งฝรั่งมีทั้งไทยอ่ะ
จุ่มเรียบซัวต่อไปภาษาเขมรต่อ
อะไรนะ
จุ่มเรียบซัว
จุ่มเรียบชั่ว
ตาด้าถอยถอยหน่อยเพราะว่าถอยอยู่ตรงนั้น
Morning
นี่ เจ้ามานั่งนี่
ไหนนั่งตรงไหน
นี่นั่งพิงนี้เลย ถอย
อยากให้สะอาดนี่ไม่ได้
เพราะพื้นที่มันแคบ
เอานี่เช็ด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยถูไป
ดึงกระดาษเปียกเช็ดนี่
เดี๋ยวค่อยถูไปถูมาเดี๋ยวก็สะอาดเอง
เรามีกระดาษเปียกอันนี้
ดูไปดูมาแล้วเอวังเลย
อภินันทนาการจากผู้ใหญ่ใจดี
เหรอ ขอบคุณค่ะ
คุณสมพรลาโพ
อ๋อ เขาก็กำลังจะถามอยู่ว่าใคร เรื่องบางเรื่อง ใจเย็นๆนะเพื่อนอย่าทำผิดนะก็ยังไม่ได้ลงมือนะ
มีเวลาประมาณ2ไม่ถึง2อ่ะชั่วโมงครึ่งเขาจะมารับแล้ว
โอ้ชั่วโมงเดียวก็เสร็จ
เหรอ
แน
เอ
เ
่
อ
ไม่
ออ
ไม่
ธรรมดา
ไม่ธรรมดาสว
ธรรมดาด้ามาแล้ว แต่ด้า
ผ่าน
ไม่ต้องเรียกมาเทียบนั่นเขาจะมา
ผ่านงานมาแล้ว50 ปี เท่าอายุนะ
ไม่มันผ่านงานมาทุกระดับแต่คือว่าบางทีมันก็ไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ว่าเห็นแล้วมันก็ทำ
คือเราอะ ผ่านงานมาหลาย
ขอบไม่ต้องติดบอกไปที่บ้าน
ฮะ
ผ่านงานมาหลายอย่าง
ขอบไหม
เออค่อยลืมเลยว่ะ
อะไร
หนูกำลังมองอยู่
ติดสิ
ขนาด
ติดลืมติด
ขนาดแพ็คอะไรนะขนาดแพ็คทางหัวเลยนะ
มาไอ้รอบแรกแบบไหนรอบสองก็ต้องมาแบบนั้น แต่อันนี้คือว่า มันลืม
ถ้าเราทำได้แล้วก็ไม่ยากนะ FC ง่ายง่าย
แดงสีส้มสอง สีส้มสอง
เราไม่ได้แพ็คนานเท่าไหร่แล้วเพิ่ง
อาทิตย์2 อาทิตย์
เดือนนึง
2 อาทิตย์ได้ไหมเนาะ ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว รู้แล้ววันสุดท้ายที่เราแพ็คอะเราไปดูหมอลำเสียงอีสานแหม
เออ แล้วเราจะไปดูอะไรอีกหมอลำอะไรอีกต่อไป
วันนั้นเราแพ็คเสร็จก็ไปดูหมอลำจำได้
FC ถ้าอยากดูเสียงอีสานเข้าไปดูในช่องแม่ดาแฟมิลี่เด้อ
ก้อน ไม่ดูไม่ดู
อัดไว้หลายอัดไว้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดู
หลายคลิปอยู่
ไม่ดูไม่ได้
ไม่ดูไม่ดู
อัดไว้หลายคลิปอยู่นะ
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดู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 
ไม่ดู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 
นี่แต่สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะ
แล้วทำไมต้องไปดูแต่ช่องมาดาล่ะ
เอาก็บอกไง
ช่องอื่นไม่มีเหรอ
ก็ไม่บอกเนาะ
ขอการกระแทกหน่อยมีอยู่ตรงไหนบ้าง
มีก็บอกไปสิ
นี่ไง
ไม่ใช่พูดผิดระวังแตกระวังแตก
มีอีมอนปุ๊ เออเออ
ต่อไปไปที่จังหวัดนนทบุรีอ้าวคุณพี่ทวิน
หืม
อ้าวเหรอ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของใครเนาะ
แดงสามส้มสามพี่ทวินนะ
ผู้รับคือ
ดูทุกวันเลยนะพี่ทวินเนี่ย
อะไรเนาะ เหน่งน้อยเหรอเหน่งน้อยเหรอ
ไม่บางทีชื่อใน account กับชื่อ
ไม่เหมือนกัน
นี่ไง
ชื่อ
แม่ทองสุก
เออ
แม่ทองสุก
บางทีชื่อคนละชื่อกันไงชื่อใน account YouTube กับชื่อจริง
คุณสุภาพรบุญเพ็งนะนี่นะเอ้าทำไมเพลงเหมือนกันกับป้าดาเลย
เขียนประดา
อืม
เป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่า
สงสัย
ค่อยดู ไม่รู้ว่าคลิปใครนะเขาได้ละน้ำปลาลานัวของป้าเนี่ยแหละแล้วเขาก็ไปทำคลิปเด้
แล้วปังใช่ไหม
เออแล้วปัง
เห็นอยู่
เห็นอยู่ใช่ไหม
ใครทำคลิปต่อได้
13,000
เออ
ปังนะทีนะ
เขาแกะว่าโอ้ยดูดิเขาห่อน้ำปลาร้ามาอย่างดีเลยอะไรแบบนี้เขาพูดเออ
13,000 แล้วค่อยเห็นอยู่
เพราะมันลอยมาเขาเห็นอยู่
ผู้ติดตามเขา1,200เอง
ถ้าเอาไปตำส้มตำก็จะปังอีกนะ
FC ท่านใดที่ได้รับน้ำปลาร้าแล้วทำคลิปส่งมาให้เราด้วยเด้อ
เออคนไหนทำช่องเนาะ
ทำคลิปเดียวก็ได้
ส่งมาให้หน่อยวิดีโอสั้นๆเนาะเสือเนาะ สักนิดหนึ่งก็ยังดี
แม่แม่หลายท่านก็มีคลิปเรียวนะเขาทำคลิปเรียว
ของฉันได้เท่าไหร่รู้ไหมฉันไปลง story
ได้เท่าไหร่
ฉันได้เกือบหมื่น
เหรอ
FC สั่งปลาร้าไปแล้วส่งคลิปมาให้
อ๋อ
เอาไปลง story ได้เกือบหมื่นวิว
โอ้ยงานนี้เขาต้องพาไปเลี้ยงหมูกระทะนะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ทุกทีป้าก็จะมานั่งห่อพลอยให้ อันนี้เรา เก่งแล้วห่อเองแพ็คเอง
สวก็เริ่ม คล่องแคล่วแล้วนะ
เริ่มชำนาญแล้ว รู้งานแล้วรู้งานแล้ว เสือเหมือนของตัวเองเลยเนาะ
พงสุดา
คุณสุดาจะเห็นไหมเนี่ย
เพราะเรายังไม่ได้ลงคลิป
นั่งผวากินข้าว
อะไรบ้าง
นะ เดี๋ยว
พงสุดาคิดถึงเราหรือเปล่าเนา
หยิบไปแล้วไหมน่ะ น้ำปลา
เขาเรียกว่าอะไร
ะ
น้ำปลาร้าด้านหลังเจ้า
จะเรียกว่าศูนย์รวมสวศูนย์รวมใจสวหรือว่าจะเรียกบ้านพักคนชรา หรือว่าจะเรียกสำนักงานเที่ยว น้อยไข่มาติดตูดสวยแท้นะ
อืม
เรียกเมียเลยนะเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
โอ้เขาจะไปยังไงไม่ยังเขาเชื่อตัวเองแล้ว
มันไม่อยากเข้าเลยเดินมาแล้วทำ
แอมแฟมิลี่มันเอาอะไรมาจากไหนว่าข้าวปลาก็ไม่กิน
เอาวันนี้ยังไปกินข้าวเห
แหม
เราจะยอมไม่ได้
รอ วันนี้ยังไปกินข้าวเหรอ
เอ้าเขาอดต้องขอเวลาเลยเขากินแค่เวลาเดียว
เหรอ
เมื่อวานก็โอ้โหแดกปลาร้าจน
ป้าไทยบ้าน
เราไม่อายเลยอ่ะฮะ
ป้าไทยบ้าน
อายเลยใช่ไหม
ฮะ
อยากสวยต้องทนได้
แต่บางคนนะ
อยากสวยต้องทนได้
ป้าในบ้านบอกว่าไม่ทนไม่ทนไม่ทน
แอนแต่บางคนนะค่อยไม่ไหวแล้วค่อยไปหาข้าวกินก่อนเนอะเวลาหมดปุ๊บ
นะ ดาด้านี้ไปก่อนเพื่อนเลยดาด้า
เข้าครัวปุ๊บไปนั่งไลฟ์สดเฉยเลยโอ้ย
เออ
สองลายด้วยใช่ไหม
เออ เงียบเลยทีนี้
เงียบเลย
โอ้ยแต่ก่อนนะแต่ก่อนค่อยอ้วนนะน้ำหนัก60ค่อยมักผู้บ่าวแล้วค่อยก็อยากงาม
เออบักผู้บ่าวอีกท่านผู้ชมเอ้ย
มักผู้บ่าวแล้วค่อยก็อยากงามเหมือนผู้นั่นแหละ
ต่อยเยอะ
นะ
คุณภาวินีแดงสามส้ม
ขนาดข่อยบ่
แล้วค่อย
สาม
ปากยังมาหาข่อยอยู่
งดอาหารเพื่อจะจ่อยเท่าไหร่รู้ไหม2 อาทิตย์ครึ่งเดือน
ว่าจะบ่มีส่วนร่วมนะ
ย่อยเลยเหรอ
จ่อยเลย
มีส่วนร่วมทุกเรื่อง
ผู้ทำได้ไหมล่ะผู้
อยู่เงียบๆเลย แต่ขนาดบ่จ่อยนี่ก็ยังป่วยยังเทเข้าให้หมาแดกอยู่ บ่ละเงิดหลาย คอมเมนต์มาแต่คือแรกบ่เห็นบอกว่าดีดีดี
ผู้ต้องไม่กินอะไรกับเพื่อนนะผู้นะ <laughs> ไปกินที่บ้านนะ
มันเทเข้าให้หมาแดกอยู่คนละเงิดหลาย
ไม่ได้เอาของแบงค์นั้นมา ไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาของแบงค์ก่อน
แล้วของใครเปิดฟืนเปิดไฟกันนะ
เขาอยากให้สว่างสดใส
ขอทางเดินหน่อยนะจ๊ะ
ของผู้บอก
เอาแบงค์ค่ะ เอาแบงค์ลืมมา
งวดนี้ไม่มีเด็กๆนะคะแพ็คนี้เพราะเด็กๆเปิดเทอมแล้ว
เย้เราจะได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น FC ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวยังไม่ทันจะ
ยังไม่ได้เอฟเลย
จะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่
เดือนเดียวก็คุ้มแล้ว
จะให้เสือกดให้เนี่ย
จริงๆไม่ได้เดือนเดียวก็คืนทุนแล้ว
อืม
เดือนเดียวก็คืน
นั่นแหละ ก็จะให้เสือกดให้ ฝาก FC เป็นกำลังใจชมคลิปให้สวทุกคนด้วยนะ ของแม่ดาน่ะน้อยมาก2 นาที1 นาทีก็มี
ของเสือพาไป5 นาที
ดันของดูของแม่ดาให้ถึง5 นาทีเท่ากับ เพื่อนๆด้วยนะคะ
แต่บางคนอยากให้พูดถึงนะเขาเกินแล้วเขาเกินแล้วนี่
อ๋อ อ๋อเออไม่พูดถึง
อยากไปเอ่ยชื่อเขาดีไอมันดังไปอีก
คนที่
เออ
คนที่เขาเกินแล้วนะไม่พูดถึง
เออเขาปังไปนานแล้วคนนั้นน่ะ
ของแม่ดาน่ะยังน้อยกว่าเพื่อนนะ
เออ
2 นาที3 นาที1 นาทีก็ยังมีนะสิเอ้ย เป็นตาห่อหายบ่
อ้าวสกอตเทปหมด
ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่น้ำเขาเนี่ย ไปก็อยากได้โทรศัพท์เด้อ ถ้าสมัยเป็นเด็กน้อยก็สิหายเอาน้ำนี่แม่แม่นบ่ล่ะ นี่แม่หนูอยากได้โทรศัพท์หนูอยากได้โทรศัพท์ อู้ ทำไมทำง่ายอย่างนี้
มันไอ้นั่นแล้วไงมันรู้วิธีการแล้วเรามี
มันรู้เลย
แต่ก่อนจับไปจับมาก็ทั้งบิดทั้งเบี้ยวทั้งตะกุกตะกัก
ประสบการณ์แล้ว อืม อืม ตั้งแต่เราส่งมานะจะไม่มีรายงานน้ำปลาร้าแตกสักขวดเลยนะ แต่ว่า โรงงานที่เราสั่งผลิตเนี่ย
ปุ๊กขอคัตเตอร์หน่อยลูก
คุณภาพยอดเยี่ยมมาก
บวกแข็งแรง
ขวดแข็งแรง
ค่อยไม่แน่ใจนะเวลามัน
เห็นไหมตอนที่เราขนน่ะ
ค่อยดูแล้ว
อืม
ขนาดตกอ่ะมันยังไม่แตกเลย
อ้าว มันหมดตั้งแต่วันไหน หมดตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นบอกกันเลย
เนี่ยติดอีกแล้ว
อืม
ไม่ทำไมมันมืด
อะไร ไม่ได้ส้มสามแดงสามบอก
มันมีส้มสี่แดงสอง แอนเนอร์ดูหน่อยเลยดูหน่อยเด้อดีนะค่อยเอะใจค่อยเอะใจ
ส้มสี่แดงสอง แล้วจัดอยู่เด้
ค่อยเอะใจอยู่เนี่ย
แม่นบอก ใช่ไหม
ฮะ
เห็นไหม
อะไร
มีอยู่เด้เขาใส่ลงไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ มันไม่ถูกบอก
นี่แหละค่อยแพ็คเสร็จค่อยมาดูเอ้า ดูนี่
แต่ดิ้นผิดบ่ ดิ้นเหลือก่อน ของใครของมัน
เออดูดูดูด้วยดูด้วย
เรียก QC รอบสอง
ต่อไปของคุณ เบญจมาพรนนทบุรีนะแดงสามส้มสามขอบคุณครับอ้าวอยู่แถวๆที่พี่เสือเคยไปทำงานเลยเนี่ย ตำบลบางรักพัฒนา
มาเอาแดงเลยส่งนี่
ปุ๊บปุ๊บ ยื่นกระเป๋าให้หน่อย ค่อยลืมอ่าน
ลืมยัง
ลืมอ่าน
ลืมอ่านไลน์ นัดใครไว้ไปไหน
เผื่อมีอะไร เผื่อมีไลน์ด่วน
เอ๊ะ
โอ้ย เอ้า
เผื่อมีไลน์ด่วนมา
แต่ละ อันนี้พอก่อนเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวใหญ่มานะ
จ้ะ
ตัวเล็กพอก่อน เดี๋ยวไปแพ็คตัวใหญ่เลย มันจะมีตัวใหญ่ด้วยนะ
ทำไมมันช้า
โอ้ยรู้แล้ว
นี่ไงคุณสุวรรณาสายดำ
อืม
นี่เด้อพี่สุวรรณาสายดำ
แอป
สุวรรณาสายดำ
ปัจจุบันเสือรู้แล้ว
ฮะ
คือจะส่งน้ำปลาร้าไปให้โรงเรียนหมอนทองวิทยา
โอ้
ดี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 
ย
เอาเขาเป็นอิสลามเขากินปลาร้าบอ
โอ้ย
ฮะ
อิสลามไม่ใช่ ไม่ได้กินหมูอันนี้เป็นน้ำปลาร้า ป้าไทยบ้านโอ้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำปลา
เมื่อคืนนี้ ค่อยดูนะเขาบอกว่าเด็กอ่ะ เด็กอ่ะแบบว่าเป็นอิสลามใช่ไหม
อืม
ไอ หมูก็ไม่กิน
แต่ไปเลี้ยงหมูกระทะอันนี้ไม่ได้
เอออะไรก็ไม่ได้กินแล้วก็แบบว่าอยากให้แบบว่าเด็กมีโภชนาการเยอะๆแบบว่าอะไรแบบที่เขาพูดไป
ก็กินไก่นั่นแหละเน้นกินอกไก่
เออ
แดงสี่ส้มสอง
อ๋อเขา ไม่กินหมูอย่างเดียวแต่กินไก่ใช่ไหม
ได้หมดทุกอย่างยกเว้นแค่หมู
แดงสี่ส้มสอง
ไก่กุ้งหมึกทะเล ปลากินได้หมด
สี่ส้มสอง คุณสายใจไกรสอนอันนี้ก็มาประจำเนาะ
นั้นบอกอยู่ข้างในบอกกล่องใหญ่
แดงสี่ส้มสองเหมือนกัน
น่าจะ
นั่งแล้วก็ลุกไม่ขึ้นแล้ว
ค่อยเย็น
สี่ส้ม
เริ่มแล้วเริ่ม
ของกิน ไปยืนดูยูทูบ
จะรู้ตัวแล้ว
เด้อหนูดูอยู่โอ้ยดูได้กี่กล่อง ค่อยๆทำ
อันนี้ก็แดงสองส้มสี่ แดงสาม
ดันไปเรียง ซ้าย
ไม่ได้เรียงแนวขวางให้ได้ห้าจะได้นับง่าย
อันนี้ก็ แดงสามส้มสาม
แบบนี้บอก
แนวขวางแนวขวางหันมานะแทงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ส้มสาม
แล้วให้มันได้ห้าแล้วนับ 5 10 15 20อย่างเงี้ยนะ
ส้มสาม
ได้ห้าต่อน
แดงสามส้มสามทนายอุทัยปลาทอง
ทนายอุทัยเหรอ
นายอุทัยปลาทอง
อ้าวของทนายอุทัยก็แพ็ควันนี้นะครับ
คุณกรเลิศสีสว่างนะฮะ จะดันไปนะจะดันไปเจ็บอยู่มาเลย
ต่อไปของคุณสุโพจน์นะฮะนครสวรรค์
วิไลวันดวงสุ วิไลวันดวงสุขเนิน
อันนี้ไหม
แดงสามส้มสามนะฮะนครสวรรค์
อันนี้ไหม อันนี้ไหม
เอาไปถามแอนล่ะ
แดงคือ
ใส่6 ขวดอะ
ไปถามเขาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาดาถามเขาก่อน
อีกเบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์นี้
คุยโทรศัพท์อยู่
ถ้าไม่ใช่ก็เอาเข้าไปไม่ได้ใช้
เอาไปเก็บเลยไปเก็บเลยไม่นานไม่ได้ใช้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
เออไป